และคนใช้เยอะมาก
เออ
แต่ไม่คิดว่าราคาจะได้ขนาดนี้ เพราะว่าราคาวันนี้เป็นราคาแบบนี้เหมือนราคาแบบนี้1 2 3ราคานี้
ทำไมฮะ เออเออ
ราคาแบบเมื่อคืนนี้
พี่อย่าเพิ่งอันนั้น
เออเออเออ
ราคานี้ ผมบอกว่าพี่เมื่อคืนนี้เขาขายไอ้อะไรนะไอ้สบู่ขายดีมาก
ใช่
ผมบอกว่าผมขอราคาแบบนี้1 2 3ทีเนี้ย
อืม เออ
แกก็ไม่ยอม
อืม
แกไม่ยอมเลยว่าแกไม่ยอมให้ผมทำราคานี้เลยบอกว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสินะแต่ว่าก็เลยขอสุดท้ายก็จะว่าได้ แต่ไม่รู้ว่าได้ราคาไหนนะต้องถามทีมงานอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะ
มา อันนี้มีอะไรบ้างครับหนึ่ง
อันนี้เป็นผ้าห่มนะคะ
อันนี้ผ้าห่มอย่างเดียวแถมถุงกระเป๋าค่ะ
เป็นผ้าห่ม
เมื่อนี่เสียใครพ่มตี
ผ้าห่มก่อน
พมอะไรก่อนใช่ไหม เอาอย่างนี้ อุ้ยทำไมมัน
6 ฟุตไหมคะ
อันนี้ผ้าอะไรพี่
เป็นผ้าคอตตอนเลยค่ะ
คอตตอน
ดูปากด้วยครับ
ช่วงนี้คอตตอนนะฮะ มา
คอตตอน 100% นะคะอันนี้เป็นผ้าห่ม
โค้นะฮะ
ผ้านวม6ฟุต
อุ้ย
อุ้ยนิ่มมาก
แพ็กเกจเป็นแบบนี้เลยนะครับ
นิ่มกว่าเดิม เอาคุยกัน
แพ็กเกจมาเป็นแบบ
อันนี้จะเป็นแบบฟูเลยค่ะแบบหนัก
ตาตี้เปิดออกมาสิ
จะได้เป็นซองพลาสติกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะมีซิปเรียบร้อย
หุย
นะคะ
พี่น้องไม่อีกแล้วผมไม่อีกแต่ว่าอันนี้มัน ให้ดูความหนาก่อน
ใช่
ผ้าดีเลยอ่ะ
ลายน่ารักมาก
ลาย ลายแบบว่า
อย่าลืมทักทายน้องปีเสียด้วยนะครับนี่น้องมาด้วยนะวันนี้เอาน้องมาด้วยวันนี้น้องมาช่วยขายของนะ อุ้ย จริงดิ
ผ้าเป็นผ้าคอตตอน
เดี๋ยวนะ
ไม่ขาดง่าย
มันหนานะเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าไส้บางนะไส้แน่น
ใช่
ไส้แน่น หนามาก
อันนี้คือเย็บรอบผืนแล้วนะคะไส้ข้างในจะไม่เลื่อนนะ
ไม่เป็นไส้เลื่อน
ไม่เป็นไส้เลื่อนไอ้จริงๆ
ฉันเคยใช้ผ้าห่มไส้เลื่อนคือนอนอยู่แล้ว
อ๋อ
มันจะกองมัน
ผ้าห่มนอนอยู่แล้วผ้าห่มมันลงไปข้างล่างใช่ไหม
ใช่นี่ไงเขาเย็บทั้งผืนแล้วเรียบร้อยมันก็สิกันแบบ
กันไส้เลื่อน
กันไส้อ่ะไม่ให้เลื่อน นักฟุตบอลไปกันเยอะนะคะไส้เลื่อนนะคะ
จริงๆวิ่งบ่อย
ระวังนะครับ
เออ
อันนี้เท่าไหร่ ราคาเต็ม
ปกติ
ปกติขายเท่าไหร่
699 บาท
699 บาทราคาปกติ แต่วันนี้
ดูว่าหนาได้ไม่หนาให้ดูหน้าแม่แซมกับดูความหนาของผืนผ้านะครับผมจะให้ดู
ผมไม่แทนยังได้เลย
ความหนาของผืนผ้าตรงนี้นะครับนี่เลยดู แล้วให้ดูการเย็บนะ ดีมาก
ไม่ต้องห่วงขนาดไซส์นะคะอันนี้เราสามารถคุมช้างได้1เชือกนะคะแบบนี้ ไซส์6ฟุตคุมช้างได้1เชือกแบบนี้พลังแซมมี่นะคะพลังหรือพลายแซมมี่นะคะ
พาย
อันนี้ดูลายนี้ดิ
ใหญ่แน่นอน6 ฟุต
แต่อันนี้น่าจะพังแล้วนะ
ดูมันนุ่มนะจะกอด
พังแล้ว
จะให้ดูความฟูของไส้นางเนาะก็คือเนี่ยก็คือแบบนี้เลย
หนึ่งผืนนะคะ
หนึ่งผืนอย่างนี้เลยคือฟูมากไม่ใช่ไส้บางแบบหลอกขายนะแบบอะไรเงี้ยอันนี้คือไส้หนาจริงๆเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอราคาพิเศษได้ไหมแบบราคาแบบ
จาก699 บาทวันนี้เจ้าของแบรนด์มาเองนะคะวันนี้เจ้าของแบรนด์อยู่ข้างๆเราเลย
499 599อย่างนี้หรอ
เสี่ยวเก้าก็ถูกนะ
เอาไปเลยค่ะโปรบอสบิ๊กวันนี้ 269 บาทค่ะ แถมฟรีกระเป๋าด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าแบบหิ้วได้เลยสวยงามมากๆใช่
มันจะมาเป็นเซตแบบนี้นะคะ
269
ใช่ค่ะ
269 บาทจาก 699
มีลายไหนบ้างเอามาโชว์269
มีคูปองส่วนลดนะครับเหลืออยู่ 239 บาท
เฮ้ย206
239
239 พี่
ฮะซื้อเลยฮะ
239
คูปองไม่เยอะนะคะรีบกดได้เลย
239อันนี้ดูสิ
ดูความหนานุ่ม
ให้ดูความหนาให้ดูความหนานะครับ
หรือเป็นของฝากของขวัญปีใหม่ได้นะคะ เพราะว่าใกล้จะถึง
239เอาไปจับเอาไปจับของขวัญพี่น้อง
เอาไปจกฉลากได้นะคะ
สลากได้บอลบันนี้บอลได้บันนี้
จบได้
จกได้เอาไปจกไปจับของขวัญได้
เอาไปจับของขวัญดีกว่า จะได้ปลอดภัย
จบไปอาจจะไม่ปลอดภัย
ฮาตี้มึงลากมึงเอาไหนสวยเราอยากโชว์ลายไหนดีวันนี้อยากดูลายไหนครับ
ลายไหนพี่อยาก ขายลายไหนเลิศ
อยากดูลายไหน
ลายเลิศๆก็ต้องเป็นหนังมือตาเลย
ร้านที่เราไม่เคยเห็นก็แบบ
เบดดี้เลยค่ะ
อันนี้
นี่น่ารักคุณหนูมากๆลายเบดดี้ค่ะ
อันนี้ลาย best seller หรอ
best seller ขายดี
อันนี้ขายดีไหมลายนี้ ลายนี้ขายดี
ค่ะ
สวยสวยน่ารักนะคะ
คูปองส่วนลดมีแค่ 10 นาทีสุดท้ายนะคะ
ว้าว
รีบกดเลยนะคะรีบกดเลยค่ะ
ใช้เวลาไหมล่ะ
10 นาทีสุดท้ายนะคะสำหรับคูปองส่วนลดนะคะซื้อที่ไหนก็ไม่เหมือนซื้อที่นี่บอกเลยเพราะที่นี่ได้คูปองด้วยนะคะ
มาที่ดึงดิ ใช่เฮ้ยดูหนามากเมื่อกี้ว่านึกว่าสองทบที่ไหนได้ทบเดียว หนามากไส้ไม่เลื่อน
ใช่
นอนอยู่ไม่ใช่ว่าสะบัดฉันเคยซื้อผมแล้วฉันต้องมาสะบัดตลอดเลยให้ไส้มันกลับ
ให้มันตรง
ไส้มันเลื่อน
ให้ใส่ก็ผืนมันตรง
ไส้มันเลื่อน
เหมือนที่นอนฉัน
230 กว่าบาทเองส่งฟรีให้พี่
ค่ะ
ส่งฟรีมีปลายทาง
ส่งฟรี
วี
ส่งฟรีนะคะ
เจ้าของแบรนด์จะมาหาเราไหมล่ะเรากดราคาลูกค้าทุกแบรนด์เลยอ่ะคือแบบว่าคือเราก็กลัวขายแบบว่าไม่ฉ่ำเนาะเราก็กดราคาแบบว่าเกินจริงมาก
แมนค่ะ
จากราคา600กว่าบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เหลือเพียงแค่200กว่าบาท
เออ
239
ใช่ค่ะมีคูปอง
239แม่ 239ครับ
กดเลยนะคะ
239
อุ้ยฮอตไป200กว่าแล้วค่ะไวมาก
เลิ ศ
ยืนยันออเดอร์ให้ด้วยนะยืนยันออเดอร์ตั้งแต่แรกเลยนะคะ อ่ะช่วงนี้ให้โอกาสไปยืนยันออเดอร์เราจะยังไม่ตลก
239 ช้า
กลัวพลาดไงกลัวพลาดเราตลกไง
อ๋อ 239ตอนนี้ไม่มีมุกไม่ออกมานะตอนนี้เบรกมุกอยู่ให้ใครให้กดซื้อก่อน
ใช่เดี๋ยวทุกคนจะรอมุกใช่ไหมไม่ต้อง
239ให้ดูความหนานะแล้วให้ดูเนื้อผ้าเนื้อผ้าเนี่ยคือคัดมาเลยพี่น้องพี่เมี่ยมเลยอันคัดตอนนี่เมื่ออันคัดตอนธรรมดาเด้เบิ้งพี่น้องจับ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรมันสัมผัสผิวมันดีอ่ะ
เป็นผ้าคอตตอน 100% คือผ้าห่มนะ มันต้องคุมผิวเรา มันต้องคุมตัวเรา ฉะนั้นมันต้องอยู่กับผิวแบบไม่ระคายเคือง
อืม อืม
นุ่มนิ่ม ไม่เก็บขน ไม่เก็บอะไรนะ ไรฝุ่น
ใช่ผ้าลื่นไหมผ้าลื่นผ้าลื่นเนี่ย ดูแบบสบายผิวไม่บ่หยาอะไรแบบมันบ่ขาดผิวมันไม่สะดุดผิวและมันรู้สึกว่าเรา เนี่ยมันเย็นด้วย
ห่มได้สบายตัวนะคะ ห่มได้เลย
แล้วหนาด้วยนะ หนาด้วยนะวันนี้239เนาะส่งให้ฟรี
ค่ะ
ใครยังไม่มีผ้าห่มหน้าหนาวเปลี่ยนได้แล้ว
หน้านี้หน้า
ผืนใหญ่ากนะ 200นิดๆเอง
หนา
ไม่เอาหน้าเขาเอาหน้าเขาด้วยเอาหน้าเขาด้วยตอนร้องเพลงนี้นะ
ว หน้านี้หน้าหนาว
หน้านี้น่าจะน่ากลัวแล้วนี่
โอ้ยกูหอนถึงที่
อะบู
แต่หน้านี้น่ากลัวนะ
239วันนี้ส่งให้ฟรี239วันนี้ส่งให้ฟรีขอลายต่อไปเอาแบบเลิศๆมา2 3อุ้ยมีแต่ลายเลิศๆอ่ะ
น่ารัก
ใส่แต่ซื้อใครไปหาเบิ้งแนวอื่นเบิ้งผ้าห่ม
239วันนี้
ใส่ใจผ้าห่มแน่ใส่ใจผ้าห่มด้วยค่ะ ช่วยใส่ใจผ้าห่มค่ะ6 ฟุตค่ะผ้าคอตตอนค่ะใส่ใจค่ะ
เป็นลายใหม่ลายใหม่พิเศษเฉพาะลายนี้เลยนะคะ11ลายนี้ใช่
ราคานี้คือ 239แล้วมันดูสิมันหนามากมันหนาจริงๆ คือแบบว่านอน2คนพอดีเนาะอันนี้ไซส์นี้มัน6ฟุต 6 ฟุต
ใช่ 6
คูปองหมดแล้วค่ะ
ใช่ไหม โอ
นอนเป็นครอบครัวได้เลย้นะคะ
คือเร็วแท้
ไวมาก
ไว้สั่งแล้ว3ผืนเห็นไหมล่ะเลิศ
อุ้ย หมดไหมคะ
คนเดียว3ผืน
ใครกดใส่ตะกร้ารีบกดยืนยันนะครับ เพราะว่าคูปองหมดเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ย
ใครที่ได้รับคูปองนะคะยืนยันออเดอร์นะคะยืนยันออเดอร์นะจ๊ะ
พี่หน่องมันใหญ่แห้งมันนุ่มอ่ะดูดิมันเป็นผ้านุ่มแบบ พี่หน่องก็ยังขายแบบเป็น feel แบบอยู่ในห้างเลยนะเขาไปซื้ออยู่ตลาดมันก็จะมีแบบนึงเนาะพี่น้องลองเถอะเนาะเขาจะเจอกับพวกผ้าห่มแบบว่าไม่ค่อยเนื้อผ้าไม่ค่อยดีอ่ะเข้าใจอยู่ว่าย่านเป็นแบบเครื่องกันอยู่ตลาดนั้นคลองถมสิแม่
ของดีโรงงานมาเองจึงได้ราคานี้นะคะ
ใช่มันเป็นราคาเขาผลิตเอง
แพ็กเกจดีด้วย
ผลิต เองพี่น้องเบื้องที่ละ239ส่งให้ฟรีอ่ะแล้วหนามากไม่ใช่ผ้าห่มแบบกุ๊กกูแบบห่มไปแล้วแบบโอ้คันคายไม่เอานะอันนี้เขาห่มแบบพรีเมียมขอคูปองอีกได้ไหมครับนะ
ซักเครื่องได้ด้วยนะคะซักเครื่องปั่นเครื่องได้ด้วย
อันนี้ลงเครื่องได้
ใช่ค่ะสีไม่ต่กใยไม่กองเลยค่ะตัว
ใช
พี่น้องลงเครื่องได้ความนั่นนี่
แมนค่ะ
ลงเครื่องได้เฮ้ย
พิเศษ
ถ้าลงเครื่องได้คือไม่ธรรมดานะพวกผ้าห่มเนี่ย
ใช่ สีไม่ตกนะ
ต้อง
ใหญ่ข้างในจะไม่มันยุบรวมกันไม่มีนะอันนี้คือมาตรฐานนะคะมาตรฐานโรงงานมา
ไม่มี
ร้านเปิดเลย
เอง นะคะ กางให้ดู ลายหน่อยจ้า
พลาสติกกลางเนี่ยก็ไม่แซมดึกขึงขึ้นนะขึงไล่นะ ขึงลาย
ตอนนี้ 269 ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อีก 20 นาทีราคาจะปิดไปอยู่ที่
อุ๊ยอันนี้สดใสมาก
600 กว่าบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
บอส
ใช่แล้วค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะทุกคน269 บาท
เปิดเลยเปิดเลย <coughs> เปิดขึ้นเลย
อันนี้
ได้
ชูขึ้น
สดใสมาก
ผืนใหญ่ๆแถมฟรีกระเป๋าด้วยนะ
อ่า
ใหญ่มาก
โอ้ยสดใสเหมือนแม่แซม
ชูขึ้นเลย
ผมได้นะครับ
เลยสดใสมากค่ะ
ผ้าไม่มีปัญหาครับ
ใช่
เดี๋ยวนะอันนี้คือสวยมากเลยอ่ะ
ใช
ใคร่มีลูกสาว
ห้องแบบสดใสน่ารักน่ารัก
ใครมีลูกสาวเลิศเลยอ่ะ
ใครทำงานมาเหนื่อยๆเจอแบบผ้าห่มบนที่นอนแบบน่ารักน่ารักก็จะแบบอยากนอนอยากพักผ่อนเลิศ
ใช่ก็จะหายเหนื่อยเลย
หนาหนาพี่น้องหนาดีดีผ้าดีผ้าดีผ้าดี
เฮ้ย อันนี้สวยจัง
สวยสวยนี่เนี่ยผ้าดี
สีฟ้าก็สวย
Tulip Blue ค่ะลายนี้
อะไรนะ
Tulip Blue
Tulip Blue
ทิวลิปบู
ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ทิวลิปบู
นี่อันนี้มากลาง
อันนี้ทิวลิปบ
Tulip Blue
ู
ทิวลิปบู
นี่นะ
กลางรูซี่ทิลิบูราคา 269 บาท
อันนี้สวย อันนี้สวยจริง
ใช่ค่ะ
ส่งให้ฟรีนะครับ
ๆนี่สวยมาก
269 บาทส่งให้ฟรีนะครับ
อันนี้สวยมากทุกคนมีน้องต่ายด้วย
อุ้ยพี่น้องเลิศนะเลิศจริง
ใช่
เลิศอย่าลืมกดแชร์นะครับผมคนดู 12,000 คนนะครับผมกดแชร์ไลค์ด้วยนะ กดแชร์ไลค์ด้วยนะกดติดตามด้วยเวลาไลฟ์ทุกวัน1 ทุ่มตรงที่นี่นะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ราคาพิเศษนะคะทุกคนขาจาก699
มันนิ่มอ่ะ
บาทนะคะเป็นผ้านวมผ้าห่มอย่างเดียวนะเป็นผ้าห่มอย่างเดียวนะได้269 บาทกดใส่ตะกร้าแล้วยืนยันออเดอร์ให้ด้วยนะคะ
ถูกบักคับ
ใช่
พี่น้องอีหลีพออยากให้พี่น้องมาสัมผัสมันดีมากถ้าทุกคนไปซื้อพวกเวลาผ้าห่มเนาะทุกคนจะรู้ว่าผ้าห่มมันจะมีแบบเกรดแบบผ้าแข็งๆแล้วมันไม่เข้ากับผิวนะแต่อันเนี้ยนะขนาดยังไม่ได้ซักนะนี่ถ้าซักนี่ยิ่งจะแบบ นิ่มเลย
ใช่ยิ่งซักยิ่งนิ่มเลยค่ะผ้าตัวนี้ค่ะ
เมียน ผ้าห่มเนี่ยมันจับบางอย่างจับตัวเด่นหูเลยว่าอ๋อมันจะแข็งตลอดไปแต่อันนี้คือถ้าเกิดซักครั้งหนึ่งเนี่ยจะโคตรนิ่มกว่านี้อีกแต่ขนาดอันนี้ไม่ได้ซักนะยังนิ่มอยู่แล้วนะนี่ นิ่มอยู่แล้วดู นิ่มมากนุ่มมากคอยนึกว่าพื้นละ990
ผ้าห่มราคา200กว่าบาทนะเยอะมากแต่อันนี้คือคุณภาพเกินราคานะเกิน200
สอง ใช่
บาทเกินราคามาก
มันเราซื้อประมาณ 700-800ในห้างเลย
ใช่
ไม่ถ้าฉันให้เดาน่ะถ้าเวลาไม่ซื้อมันประมาณ990 ถ้าเป็นเกรดผ้าเนื้อนี้นะประมาณ990เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเกิดซื้อตอนนี้เลย269
ใช่
บาท
จ้า
คุ้มจริง
เลิ
คุ้ม
จริง
ศ
มากส่งฟรีด้วยนะคะ
เมียนราคานี่คือ
ส่งฟรีพร้อมพี่น้อง
ราคานี่คือแบบดูสิห่อบักใหญ่เลยพี่น้อง
ปกติกระเป๋าเนี่ย150นะคะกระเป๋าอย่าง
แล้ว
อู้กระเป๋ายังเด็กก็150 แล้ว
เดียว 150 บาทเพราะว่าเป็นมาตรฐานแต่วันนี้ทำมาเพื่อโปรนี้
ให้กระเป๋าด้วย
ใช่
ใช่
พี่น้องที่สำคัญนะโรงงานมาเองด้วยคือผลิตเองแล้วก็คุณคุมคุณภาพเอง
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ใช่แบบไปรับมาขายแล้วแบบไม่รู้คุณภาพแต่นี่คือผลิตเองเพิ่นจะหูราคาแบบว่า1คุณภาพ2ราคาเอาลงดั้มลงสุดๆได้ ถ้าตามราคาเนี้ยถ้าเกิดขายตามเกรดประมาณ500-600 590แบบราคาลดแบบตาแตกคือ590แต่วันนี้คือ269 บาท269ไม่ผิดหวังแน่นอนจริงๆ
ใช่ค่ะ
มันเลือกตรงไม่เป็นไส้เลื่อนนี่แหละ
ทุกคนจะบอกว่า
ไส้ทำไม่เรื่อง
ไส้ด้านในน่ะมันไม่ได้แข็งเกินไปนะมันจะแบบอ่อนยุ่ยอยู่มันก็จะแบบ
ใส่เบ้าเลื่อนพี่น้อง
มันไม่กระด้าง
เราจะดูดีด้วยนะ
มันจะนิ่ม
ใช่ ใส่เบ้าเลื่อน
ลายนุ่มๆนะคะ
เก๋มาก
ผมหน้าหนาแบบ
ลายผ้าตัวนี้เข้ายากมากนะคะล็อตเนี้ย
เจ้าหน้าที่ TikTok บอกว่าขออนุญาตให้คูปองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีก 5 นาทีสุดท้ายนะครับ อันนี้ 5 นาทีจริงๆ
ผู้ใดทุบค่าห้องผู้ใดใส่คือบตีคืออย่าง คือแบ่งมาไก่แท้
มาคูปองมา5 นาทีนะ
ราคาตอนนี้ลงไปอยู่ที่
คูปองเข้ายัง
คะ
239 บาท
โอ้
โอ
ครับ
้
139แล้ว
239นะคะทุกคน
โบราณปะ
น้องริบอันนี้คนละหรอ
อีก 4 นาทีครับ
ลายเดียวมีค่ะ
อันนี้คืออะไรกันไหมนี่
อันเดียวกัน
ซิโซ อันนี้คือจาก600กว่าบาทนะย้ำว่าจาก600กว่าบาทและมีหลายลายด้วยสามารถเลือกลายได้ใน
ตะกร้าเลยค่ะ
5 นาทีนะคูปอง5 นาทีตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ4 นาทีแล้ว
ใช่
4 นาทีนะคะ4 นาทีสุดท้ายสำหรับคูปองตอนนี้ กดตะกร้าแล้วยืนยันออเดอร์นะทุกคน
ลายนี้น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
กดตะกร้าแล้วอย่าลืมยืนยันออเดอร์นะ
วี แลบบีท
และ
และ
คูปอง
ปิด
เออ
น่ารักมากค่ะ
พี่น้องมึงที่ล่ะพื้นดูน้องยิ้มใส่เลย
ลายนี้ขายดีมากเลยนะคะใกล้หมดแล้วด้วย
ดูผ้าให้เบิ้งผ้าไกลๆพี่น้องให้ดูผ้าใกล้ๆนะครับดูลองจับดูนิ่มไหม เห็นไหมล่ะนิ่มไหมลองจับดู เห็นไหมเราก็ให้เราให้ดมดูก่อนว่ามันหอมไหมเนี่ยคือ
เออ
มันหอมนะมันเขาเรียก
พิมพ์มา
พิมพ์มาหอมไหม
เออ
นิ่มหรือเปล่าครับลองจับดูนิ่มไหมครับถ้านิ่มพิมพ์นิ่มครับผ้าดีไหมครับ ดี
ขึ้นฮอต999ราคา
ดี
คูปองอีกเหลืออีก3 นาทีคูปองเหลืออีก3 นาทีรีบกดเลยค่ะ
นิ่มไหมครับ
กดเลยค่ะ
นิ่มไหมเอ่ยนิ่มไหมเอ่ยครับนิ่มบอ
เออ
อุ้ยเขามีบ้างไงบ้างอ่ะพี่
นิ่มดีนิ่มดี
600 คนในตะกร้าอย่าลืมกดยืนยันชำระนะครับ
นิ่มปะ
นิ่มเขาบอกว่านิ่มดีเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
นิ่มดีค่ะ
ไม่น่าเชื่อ 13,000 คนบอกว่านิ่ม
ใช
ใช่ค่ะ
่
นิ่มมากกางเกงตะกร้าไหนคะมาสั่ง
ผ้าดี
อ่ะโอ้โห
100,000 บาทแล้วครับ
อะไรนะ
เขาบอกนิ่มมากจากผู้ไม่ได้ใช้จริง
เอา
ไม่ได้ใช้เพราะสั่งแล้วกำลังจะใช้
คืออันเนี้ยผมบอกเลยว่า ถ้าเอาไปใส่ละไม่ผิดหวังแน่นอนเอาไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วกลับมาเรียก <laughs> แซ่บหัวฉัน
โอ้ยใส่
อันเนี้ย ไม่ผิดหวังแน่นอนราคาแบบนี้ผมกล้าพูดเลยว่า
จ้า
ผมไม่กล้าพูดไปทั่วดิถ้ามันไม่ดีก็ไม่กล้าพูดดิบางงานคนกับสิมาดาข่อยว่าอุ้ยเอาของยังมาขายให้ฉันเนาะ
เออ
บ่ดีให้บ่เลิศให้บ่นิ่มให้บ่หนาให้ขี่ที่อัน นุ่นให้อย่างก็เอิญใครใคร
ใหญ่ใหญ่
ใย
ใหญ่บอก
ตัวนี้จะเป็นใยถั่วเหลืองเลยนะคะ
เขาไม่ใช้นุ่นนาน กัปตันคะกัปตันฮะเขาไม่ใช้นุ่นนานแล้วฮะกัปตันฮะ
เอาเหรอ
โอเค
ก็ไม่รู้เนาะ
งานบักนุน
เคยเห็นปากยายจันยันบักนุนบอ
เคย
อ๋อ
คือไปต่อยมาแล้วก็ยัดใส่หมอนอ่ะ
ป้าแต่ต่อยดิ
คูปองหมดแล้วค่ะ
แมน
ป้า
ไวมาก
เอา เร็วจัง239 บาทเธอที่รัก ดู แล้วคุณภาพมันเกินราคา ผมกล้าพูดว่าถ้าไปซื้อในห้างก็ประมาณอย่างจัดโปรก็600 กว่าบาท
เออ
อย่างแบบจัดโปรขายโลออก600 กว่าบาทได้นี่ราคาขายโลก็600แล้วนะราคาขายแบบไม่เอาอะไรแบบต้องการเอาของออกจากสต็อกนะ600แล้วแต่อันนี้คือ2239มียังขึ้นไปพี่หรือหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหลือ269ก็เลิศ
หมดแล้วตี
269นะคะ
269ก็พอ
โอ้ย
269
269กับ4รวดพี่น้อง
ถ้ากด 269คือจะดีดเป็นราคา600กว่าบาทเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ269ก็มีเวลาเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อรีบกดนะรีบกดนะต้องรีบกดแล้ว269ต้องรีบกดพี่น้องต้องฟาวแล้ว
จากราคาปกติ699นะตอนนี้เหลือ269ทุกคนขาซื้อเลยมีหลายลายนะ
แม่กดเหรอ
เราขายผ้าห่มหรือขาย
ใครฝากซื้ออีก
FC บอกเนี่ย
แล้วแต่
ผ้าไม่กองนะเพราะว่าเย็บทั้งผืนนะคะ
ใช่ผ้าไม่กองคือ
ใยไม่กองใยไม่
หมายความว่าเวลาเราใช้ใช่ไหมไอ้ไส้มันจะไม่ตกลงอย่างเงี้ยใส่มันจะบ่เฮีย
ใยไม่กองเลย
ใส่มันจะบ่เฮีย
ซักเครื่องได้
แต่ความจำวัยเด็กอ่ะมันมักเหี่ยไหม
ไอ้มันจะเป็นกอง
มันจะไปอยู่ข้างล่างเพราะว่า
พี่เดียว FC บอกว่าทำไมถึงไม่ทัน 239 ครับ
เอาน้ำมากินเนี่ยนั่นบาบอส
ช้าไปนิดนึงนะ
ขวดสีนั่นสีฟ้า
269ก็ถูกมากๆเลยนะคะ
269ถูกมากๆเลยค่ะ
พิเศษมาก
อืม
เจ้าก็คอจะคลองเมนต้อง
คุณลูกค้าคะอันนี้คือ
ใช่ราคาแบบ
ลดสุดๆแล้วพี่
ราคาบีบ
หนูไม่ได้เลยเลย
ก็แสดงว่าเห็นราคา 239 ไม่ยอมกดกัน
อืม
บอต้องเจรจาหนูไม่ได้เลยเลยพี่อันนี้หนูขายถูกมากๆแล้วหนูไม่ได้เลยเลยจริงๆพี่หนูขอเถอะกำไรอนละบาท
อืม อืม อืม
ไปอย่าง
ขายเอาสังคมผืนหนึ่งนะครับผมมันให้ดูตามภาพอ่ะจับดูไม่เชื่อแต่เอาเองพูดแล้วไม่เชื่อ
ใส่ใจซื้อพันว่มค่ะใส่ใจซื้อ
ลองจับ
เขาใจ
บกม่วงไปดูไลฟ์อื่นค่ะใส่ใจซื้อพันวมค่ะ
ล องจับดู ลองจับดูก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมันเกิดจากความรู้สึกเราโดยตรงเราไม่ต้องให้คนอื่นมาตั๋วเราเอาจับดูเลยไม่เชื่อ ไม่ต้องให้คนอื่นมาว่ามันดีไม่ดีจับเอาเลยเนี่ยคุณก็รู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมล่ะนี่
มีใครอยากได้239อีกไหมคะ จะเปิดให้อีก5 นาที
เว้ย
โอ้
จริงไหมเดี๋ยว
เขาคือขอจริงๆนะเขาให้จริง
ใครอยากได้พิมพ์239มาได้เลยนะคะ จะเปิดให้อีก5 นาทีอ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะใครอยากได้พิมพ์อยากได้
ตัวเลขไม่ได้นะตัวเลขได้ไหม อ่ะ ทุกคนตอนนี้รอ239นะทุกคนตอนนี้รอราคา239
ใช่ค่ะ
5นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ สุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายกับราคา 239นะคะรอนะเตรียมนะ เตรียมนะเตรียมเตรียมเตรียม
เตรียมไปไหน
จาก อะไรมา
<laughs>
ยัง
เตรียมรับคูปองรับคูปอง5 นาที
วิคนพิมพ์ได้เยอะมากเป็นพันคนเลยอ่ะ
โอ้อยากได้เยอะ
ใช่ค่ะ
คูปอง5 นาทีคูปอง
มาก
เออ
5นาทีพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังมาหรือยังมาหรือยังไปหรือ
ๆยัง
ยัง
ยังเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วหรือยังมาหรือยัง้คูปองคูปองคูปอง
โอ ระหว่างนี้ลองเพลงรอเพลงหมูป่ารอ
ยัง ขอวอนเจ้าแม่นางนอนช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอล
หมูป่า
อันนี้ป้ายตรงนี้
ไม่
ได้ปาก
มันนี่มันไม่ถึงสุดปากจริงเอาใหม่รอบนึง
ขอวอนเจ้าแม่นางนอน ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
<laughs>
ขึ้นดังบอ
อันนี้ป้ายเรา